สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อบ้านโพสต์ไม่เคยอาย ที่ทำงานแล้วให้ภรรยาเก็บเงินพร้อมฝากข้อคิด ชีวิตคู่นั้นบอกเลยครับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะว่ามันคือการที่คนสองคนต้องมาอยู่ร่วมกัน จะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับอีกฝ่ายได้ ต้องผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย มีทั้งความสุขและความทุกข์ ซึ่งก็มีทั้งคู่ที่ไปกันไม่รอดด้วยเหตุผลมากมาย แต่ก็มีอีกหลายคู่ที่สามารถปรับตัวเข้ากันได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่างเรื่องราวต่อไปนี้ของคู่สามีภรรยาที่ผ่านความทุกข์ความลำบากด้วยกันมาเยอะ เวลาเหนื่อยเวลาอดก็อยู่ด้วยกันสองคนไม่เคยหนีกันไปไหน พอเวลามีก็ไม่เคยคิดที่จะทอดทิ้งอีกฝ่าย โดยเรื่องราวนี้ทางสามีได้วางเงินไว้ให้กับภรรยาบนเตียง ขณะที่ภรรยากับลูกกำลังนอนหลับอยู่ โดยมีการระบุว่า ออกไปทำงานกลับมาเมียก็ยังไม่ตื่น นั่งมองหน้าแล้วคิดอะไรหลาย ๆ อย่าง เมื่อเดือนที่แล้วเราอดบ้างกินบ้าง เราก็รู้กันสองคน เดือนที่แล้วเมียอยากได้อะไร เราก็แทบจะซื้อให้ไม่ได้ เพราะเงินต้องเก็บไว้ใช้กิน เราก็รู้กันสองคน เมื่อเดือนที่แล้วรายรับแทบไม่มี มีแต่รายจ่าย เราก็รู้กันสองคน วันนี้ทำงานได้เงินมา วางไว้ข้างๆนะเผื่อหนูกับลูกตื่นมาอยากได้อะไรซื้ออะไร อยากกินอะไรเอาให้เต็มที่ ไม่เคยอายใครที่ทำงานมาแล้วให้เงินเมียเก็บหมด เพราะเวลาเราอดเราเหนื่อยเราลำบากเราก็พูดกับใครไม่ได้ หยิบยืมใครไม่ได้ นอกจากคุยกันสองคนและสู้กันสองคน งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยว่า รอหน่อยนะ วันหนึ่งจะทำให้ตัวสบาย อีกท่านบอกว่าสู้ๆไปด้วยกันนะ อีกท่านบอกว่าลำบากเราก็ลำบากไปด้วยกัน วันหนึ่งเราจะสบายไปด้วยกันนะ อดทนหน่อยนะคะ คนเก่งเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น อีกท่านบอกว่าสู้ไปด้วยกันนะ อีกท่านบอกว่าครับครับที่รัก อีกท่านบอกว่าเห็นใจคนที่อยู่ลำบากมาด้วยกันบ้างนะ เพื่อนไม่ได้ช่วยตลอด อีกท่านบอกว่ายามลำบากก็มีกันแค่นี้ อดก็อดกันแค่สามคนพ่อแม่ลูก ไม่เห็นใครจะคอยถามคอยไถ่ เลิกช่วยคนอื่นจนตัวเองดูแย่ คิดถึงลูกเมียเยอะๆ คนที่ยืนข้างๆก็เมีย ลองดูสิใครเขายืนข้างๆได้นานเท่าเมียและลูกไหม หมดสนุกก็แยกย้าย แต่เราจะสู้ไปด้วยกันสักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราเป็นต้น ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ